ต่อไปท่านทวิวงศ์โตทวิวงศ์เชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพผมทวิวงศ์โตทวิวงศ์ผู้แทนราษฎรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพรรคประชาชนจากคนอยุธยาและบางบานครับ วันนี้ผมขอใช้โอกาสในการส่งข้อเสนอแนะแนวทางการแก้ปัญหาความเดือดร้อนจากน้ำท่วมในพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำภาคกลางครับเพื่อเตรียมรับมือมวลน้ำจำนวนมากที่ตอนนี้กำลังส่งผลกระทบในจังหวัดภาคเหนืออย่างแสนสาหัส โดยสถานีถัดไปของมวลน้ำเหล่านั้นครับคือพื้นที่ลุ่มภาคกลางท้ายเขื่อนเจ้าพระยาโดยมีจุดเปราะบางสำคัญคือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่พี่น้องของผมกำลังเตรียมรับมืออยู่ในขณะนี้ ผมจึงขอเสนอแนะครับแนวทางการบริหารจัดการน้ำและการบรรเทาผลกระทบจากน้ำท่วมในพื้นที่ภาคกลางและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผ่านท่านประธานไปถึงรัฐบาลทั้งหมดสามประเด็นด้วยกัน ประเด็นที่หนึ่งครับคือการระบายน้ำเข้าทุ่งรับน้ำตั้งแต่ต้นทางอย่างมีประสิทธิภาพครับ แรกเริ่มเดิมทีครับพี่น้องชาวอยุธยาครับอาศัยอยู่ริมแม่น้ำครับและพึ่งพาอาศัยสายน้ำมาโดยตลอด เมื่อน้ำมาครับน้ำก็จะไหลผ่านบ้านเรือนเข้าไปสู่ทุ่งนาครับแต่ด้วยการพัฒนาครับจึงมีการสร้างคันกั้นน้ำซึ่งเป็นถนนนะครับเพื่อล้อมพื้นที่ที่เป็นทุ่งนาไว้ครับทำให้บ้านเรือนของประชาชนคนอยุธยาส่วนใหญ่เนี่ยกลายเป็นอยู่นอกคันกั้นน้ำครับอยู่ติดริมแม่น้ำครับต้องถูกน้ำท่วมก่อนใครต้องกลายเป็นผู้เสียสละเพื่อปกป้องผู้คนส่วนใหญ่ของพื้นที่เมือง แต่นั่นแหละครับคือปัญหาครับท่านประธานเนื่องจากเราเนี่ยกันน้ำไว้ที่ในพื้นที่นอกคันกั้นน้ำครับซึ่งมีแต่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชน เมื่อปีหกห้านะครับมีระดับน้ำที่ท่วมสูงมากกว่าปีห้าสี่นะครับในหลายตำบลของอำเภอบางบานครับจนพี่น้องประชาชนในตำบลบ้านกลุ่มครับต้องยกธงขาวขอยอมแพ้นะครับเพราะว่าน้ำท่วมสูงถึงชั้นสองเกินใต้ถุนบ้านของเขาจนไม่สามารถอยู่อาศัยได้ มีหนำซ้ำครับยังมีการเอาคันดินไปเพิ่มความสูงของคันกั้นน้ำครับจนน้ำเนี่ยไม่สามารถระบายออกไปในจุดอื่นๆที่ผ่านมาครับสถานการณ์น้ำในช่วงที่ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับเขื่อนก็มีการระบายน้ำอย่างฉับพลันนะครับมาถึงอยุธยานะครับนั่นทำให้พี่น้องประชาชนมีโอกาสเตรียมรับมือได้ยากและมีโอกาสเกิดความเสียหายที่มากขึ้นตามไปด้วยครับ ผมจึงขอเสนอ ให้เปลี่ยนวิธีการระบายน้ำนะครับจากเดิมที่เราระบายน้ำแบบรวดเดียวมาถึงอยุธยาครับเปลี่ยนเป็นการระบายน้ำอย่างมีขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นที่หนึ่งครับเราจำเป็นต้องมีการสำรวจกายภาพของทุ่งรับน้ำที่อยู่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการบริหารจัดการน้ำเพื่อเตรียมพร้อมให้สามารถผันน้ำเข้าทุ่งได้ทั้งในช่วงที่น้ำเยอะครับก็สามารถเป็นทุ่งรับน้ำสามารถหน่วงน้ำได้เป็นระยะระยะครับและในช่วงน้ำแล้งครับก็สามารถเป็นจุดกักเก็บน้ำสำหรับการเกษตรหรือสำหรับการผลิตไฟฟ้าหรือน้ำประปาให้แก่จังหวัดท้ายเขื่อนลงมาก็ได้เช่นกัน ขั้นตอนที่สองครับหลังจากที่เราทราบข้อมูลของทุ่งรับน้ำแล้วนะครับเราจำเป็นต้องจัดลำดับการกระจายน้ำเข้าทุ่งครับโดยไล่กระจายน้ำตั้งแต่พื้นที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาครับไม่ว่าจะเป็นชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองนะครับก่อนที่จะมาถึงปราการด่านสุดท้ายอย่างอยุธยาเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญอย่างปริมณฑลและกรุงเทพมหานคร ขั้นตอนที่สามครับคือต้องมีระบบแจ้งเตือนพื้นที่ทุ่งรับน้ำอย่างทั่วถึงครับพร้อมกำหนดให้ทุ่งรับน้ำเนี่ยจะต้องมีหลักเกณฑ์การผันน้ำเข้าทุ่งที่แน่นอนครับมีระยะเวลาที่ชัดเจนครับและมีหลักเกณฑ์ของระดับน้ำที่สามารถท่วมทุ่งได้สูงสุดอย่างชัดเจนเช่นเดียวกัน แต่หากว่าเกิดผลกระทบจากน้ำท่วมแล้วครับจึงนำมาสู่ข้อเสนอในประเด็นที่สองครับ เราต้องตั้งศูนย์อพยพที่มีมาตรฐานเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนผู้เสียสละให้มากที่สุดครับ แต่ท่านประธานครับลองดูที่ภาพนะครับผมนี่คือจุดอพยพที่ประชาชนชาวบางบานจำเป็นต้องใช้นะครับที่หมู่เจ็ดตำบลวัดตะกูครับถึงแม้ว่าผู้นำชุมชนนะครับจะพยายามสรรหางบประมาณมาเพื่อซ่อมบำรุงนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่สามารถทำได้ครับแต่เมื่อถึงเวลาน้ำท่วมครับก็ยังจำเป็นต้องใช้จุดอพยพแห่งนี้ ไปจนถึงการที่ประชาชนนะครับจะต้องมานอนกลางเต็นท์ นอนบนถนนนะครับและยังมีรถบรรทุกวิ่งเฉียวไปเฉียวมาซ้ำเติมกันไปอีกครับซึ่งนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา แต่ผมเข้าใจดีครับเพราะประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นห่วงบ้านของตนครับจึงอาจจะต้องกลับไปนอนบนบ้านที่น้ำท่วมอยู่ในทุกๆคืนครับแต่ในมุมกลับกันครับประชาชนก็ยังต้องการที่อยู่ที่ปลอดภัยครับที่ที่ปลอดภัยสำหรับเครื่องมือการทำมาหากินของเขาที่ที่ปลอดภัยสำหรับการดำรงชีวิตอย่างสะดวกให้มากที่สุด หรือพี่น้องที่ต้องทำงานในตอนกลางวันนะครับ และกลับเข้าบ้านตอนกลางคืนได้อย่างยากลำบากนะครับก็จำเป็นที่จะต้องมีศูนย์อพยพเช่นกันโดยศูนย์อพยพนี้นะครับเป็นศูนย์ที่อำนวยความสะดวกได้จริงและเป็นที่ปลอดภัยพร้อมด้วยห้องน้ำที่สะอาดอาหารที่มีพร้อมและควรจะมีความเป็นส่วนตัวด้วยครับ ผมจึงขอให้มีการจัดสรรงบประมาณเพื่อจัดตั้งศูนย์อพยพที่อเนกประสงค์นะครับยกตัวอย่างเช่นการใช้อาคารเรียนและโรงยิมของโรงเรียนหรือโรงยิมของชุมชนนะครับโดยอุดหนุน งบประมาณนะครับให้มีการจัดปรับลำดับนะครับของพื้นอาคารให้เทียบเท่ากับระดับถนนและคันกั้นน้ำนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์สองต่อนะครับในช่วงเวลาปกติเนี่ยนักเรียนหรือคนในชุมชนเนี่ยก็มีสถานที่และอุปกรณ์เพื่อค้นหาตัวเองในด้านกีฬานะครับแต่ในขณะที่เกิดน้ำท่วมนะครับโรงยิมอเนกประสงค์ก็จะแปรสภาพครับเป็นจุดอพยพที่อยู่อาศัยที่มีห้องน้ำที่พร้อมมีอาหารและยารักษาโรคที่พร้อมโดยภาครัฐครับและประเด็นสุดท้ายครับประเด็นที่สามครับอีกนิดเดียวครับท่านประธานคือการชดเชยเยียวยาค่าเสียโอกาสและสวัสดิการที่เป็นธรรมครับ ผมและพรรคประชาชนครับขอเสนอให้ต้องมอบเงินเยียวยาในทันทีตั้งแต่เริ่มท่วมในทุกๆเดือนโดยไม่ต้องรอน้ำลดครับเพื่อเป็นค่าเสียโอกาสมากมายที่ผู้เสียสละเหล่านั้นครับทำเพื่อประชาชนคนส่วนใหญ่ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเยียวยาค่าเสียโอกาสที่ สามพัน บาทหรือมากกว่านั้นนะครับต่อหลังคาเรือนต่อเดือนหรือในพื้นที่เกษตรนะครับ หนึ่งพัน บาทต่อไร่ต่อเดือนเป็นต้น พร้อมด้วยสวัสดิการเพื่อให้ สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างราบรื่นมากที่สุดนะครับโดยขอเสนอสวัสดิการยกตัวอย่างเช่นงบอุดหนุนในการดีดบ้านแก่ประชาชนบริการเรือรับส่งมาถึงพื้นที่แห้งครับบริการรถเพื่อเดินทางไปถึงโรงพยาบาลหรือแม้กระทั่งบริการแพทย์เคลื่อนที่เป็นต้นครับเพราะว่าน้ำท่วมเนี่ยตามมาด้วยโรคภัยไข้เจ็บมากมายครับรวมไปถึงสัตว์มีพิษอีกมากด้วยเช่นกัน สุดท้ายนี้ครับขอฝากการบ้านและข้อกังวลนะครับผ่านไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในเรื่องของบ่อขยะบางบานตำบลมหาพรามครับที่อยู่ในทุ่งรับน้ำและพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมครับว่าหากเกิดน้ำท่วมจริงเนี่ยก็จะมีผลกระทบร้ายแรงต่อทั้งสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนครับจึงขอถามไปถึงวิธีการบริหารจัดการครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ ครับครับ